สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคจะมาบอกว่าเวลาที่คุณใช้ fingerprint หรือว่าลายนิ้วมือของคุณเข้าหน้าจอเนี่ย แล้วบางทีมันอาจจะช้า ทีนี้เราจะมาบอกวิธีการทำให้มันเร็วขึ้นค่ะ เราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ มันจะทำให้เร็วขึ้นค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้กดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่ล็อกหน้าจอค่ะ ให้เลื่อนลงมานะคะ แล้วก็กดลายนิ้วมือค่ะ ให้วาดรูปไอของปัจจุบันของคุณไปก่อนนะคะ แล้วก็กดเพิ่มลายนิ้วมือค่ะ กดตกลงแล้วก็ทำตามที่เขาบอกค่ะ กดเรียบร้อยนะคะ เวลาเสร็จแล้วก็คุณก็จะได้ลายนิ้วมืออีกอันหนึ่งมา กดไปที่ตรวจสอบลายนิ้วมือที่เพิ่มนะคะ แล้วก็สแกนนิ้วตามที่เขาบอกค่ะ เพื่อที่จะสมัคร แล้วก็กดยกเลิกนะคะ ออกไปได้ แล้วก็จะกลับไปที่ setting เหมือนเดิมนะคะ ก็คือการตั้งค่า แล้วก็เลื่อนไปที่ทางเลือกผู้พัฒนา แต่ว่าถ้ายังไม่มีก็ให้กดที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ก่อนค่ะ แล้วก็กดข้อมูลซอฟต์แวร์นะคะ กดตรงหมายเลขรุ่น 7 ครั้งค่ะ แต่ว่าอันนี้เราทำไปแล้วก็คือมันก็เลยไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็มันจะขึ้นทางเรื่องผู้พัฒนาให้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา ลงมา ลงมาตรงที่เขียนว่า ไม่เก็บกิจกรรมค่ะ กดเปิดนะคะ แล้วก็แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ fingerprint ของคุณก็จะเร็วกว่าปกติ ง่ายแค่นี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อาจารย์ทางเทคนิคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ